ลิเวอร์พูลเตรียมพิจารณาแหวกนโยบายสโมสรในเรื่องการขยายสัญญาของผู้เล่นอายุเกิน สามสิบ ปี เพื่อต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของทีม ซาลาห์ให้สัมภาษณ์เป็นในว่าอาจจะเล่นให้กับหงส์แดงเป็นฤดูกาลสุดท้าย แม้เขาจะยังมีสัญญาอยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม ซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญที่สุดของทีม โดยเขาทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปกว่า สองร้อย ประตู และในฤดูกาลนี้ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการยิง สาม ประตูและทำ สาม แอสซิสต์ในเกมลีกเพียง สาม นัดเท่านั้น ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ลิเวอร์พูลเตรียมเจรจากับซาลาห์และเอเจนต์ของเขาเพื่อพูดคุยเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ โดยอาจต้องยอมทำข้อตกลงที่ผิดจากนโยบายเดิมของสโมสร ซึ่งไม่ต้องการให้สัญญาระยะยาว หรือค่าเหนื่อยสูงกับนักเตะที่มีอายุเกิน สามสิบ ปี อย่างไรก็ตาม ด้วยความสำคัญของซาลาห์ต่อทีม การแหวกนโยบายนี้ถือเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล เพื่อเก็บเขาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป